วันนี้อยู่เกม Free Fire ฮะวันนี้ครับมีบทลงโทษนะเหมือนเดิมครับถ้ายังแพ้อีกมาละ
โอ้ย
ถ้าแพ้วันนี้เตรียมตัวน้ำปากกับมาละปั่น
นะ
เฮ้ยโดนยิงไม่โดนยิง
ผมบอกอยู่
อุ้ยมันอยู่บนภูเขามันอยู่ภูเขา
หายแล้ว
สวัสดีครับวันนี้อยู่เกม Free Fire ฮะแต่ว่ายังไม่เข้าเกม Free Fire ครับวันนี้ครับมีบทลงโทษนะเหมือนเดิมครับถ้ายังแพ้อีกรอบที่แล้วโจ๊กเผ็ดใช่ไหมรอบนี้ถ้าแพ้ไอ้แชมป์ถือ
น้ำเปล่าใช่ไหม
ไม่ใช่มาละนี่อะไรเครื่องปั่น
แค่ถั่วงอกผมยังไม่กินเลย
โอ้โหไม่กินผัก
ดู ถ้าแพ้ใช่ไหมดูทุกคน ถือ
โอ้ย
อันนี้เดี๋ยวให้แชมป์ลองรสชาติไง
ผมไม่กินผัก
แชมป์ทำให้ดูดิว่าแพ้วันนี้แชมป์วันนี้
เอาถุงไปเตรียมไว้เลย ขนาดซุปไก่สกัดยังไม่กินเลย
เกิน
เฮ้ย
ถ้าแพ้วันนี้เตรียมตัวน้ำปากกับมาละปั่นถ้าพร้อมแล้วลุย มาแล้ว
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
มาแล้วครับถ้าแพ้นะพวกมึงโดนเลย
ใครโดดอ่ะ
เดี๋ยว
ลงที่คิดว่าไม่มีคนจะลงอ่ะ
เอ้ยไอ้แชมป์เราต้องกล้าลงอยู่วะ
มวนท้องเลยปวดขี้แล้วเนี่ย
<laughs> ไปแล้วเว้ย
พี่มา
<laughs> บอกเลยถ้าแพ้นะทุก EP เตรียมตัวไส้ขาด
เอ้ย
เอ้ยเอาเลยเว้ยเอาเลยแล้วไหนที่เก็บของ
อะไร
โอ้ยบิดทาง
โว้ย
เฮ้ยอย่างนู้น
มึงโดดอะไรเนี่ยมึงฟังบนภูเขาไว้ในจีนมึงกินเลยมันไม่ลงตรงนี้
มันไปมาถึง
ไอ้กีนเอ้ยมึงโดดลงภูเขาภูเขามีปืนไหมล่ะ ไม่มีวอร์มครับเอาเลยอย่าแย่งปืนกูดิเฮ้ยทุกคนผมเจอปืนนี้ ไม่ใช่สกาเหรอโอเคเงียบเลยกู ผมต้องหาปืนกลสายลาฟอร์นะฮะตอนนี้ นี่มีลูกซองจะใช้ไม่เป็นนะฮะต้องตั้งใจเล่นนะตอนนี้ครับทุกคนนิ่งครับเพราะว่าพวกมันรู้นะฮะเหตุผลจะโดนอะไรนะฮะ เฮ้ยทุกคนครับผมเจอ XM8 นะฮะตอนนี้
เฮ้ยมาแล้วพี่
สายฟ้าพิฆาตมาแล้วฮะ นี่ฟาร์มมาอยู่นะทุกคน
มีรถคันเดียวอ่ะ
ตั้งใจฟาร์ม
ต้องเดินด้วยกันแล้วแหละ
ไป
เฮ้ยมาดีนะพี่ปกติเราล่วงมาแล้วตายเลย
เฮ้ย
ไป
ใจเย็นดิ มาล่ามีจริงนะ
อุ้ยคน
เฮ้ยใน
นี่12 150 150 150หลังต้นไม้
มาเด้
นี่
อ๋อมองผิดเหตุ
ไปเว้ย โด
ไอ้กินมึงสมควรกินมาละ
อะไรวะเนี่ยเฮ้ยมีจริงมีจริง
เอาแล้ว
แดงแดงแดงในแมปเมื่อกี้พี่ผมไม่กล้าเดินไปอ่ะ
เออมีจริงมีจริงมีจริงบวกเลยเหรอพี่ไปบวกเลย
นั้นเห็น
พี่เราขึ้นบนกันเราขึ้นบนกันเราอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
เฮ้ยโดนยิงพี่โดนยิง
ผมบอกอยู่
อุ้ยมันอยู่บนภูเขามันอยู่ภูเขา
ชิบหายแล้ว
ลุยดิครับอย่าไปหยอง
ไม่มีสโคป
เฮ้ยผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว ล่วงไปดิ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 
อุ้ยอุ้ย
สวย
มันมากี่คนวะไม่กล้าเดินไป
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยหลังมันช้อนหลังเรานี้ อุ้ย
เฮ้ยพี่โดนยิง
คา 98เฮ้ยผมยิงกดอยู่ช่วยพี่เองไงผมยิงกดอยู่
พี่ แป๊บนึงหนูกำลัง
ยิงกดให้อยู่ยิงกดให้อยู่
โอเค
เอาสุดไม่เอาโด
เลือดพี่ใกล้ๆหมดพี่ตายแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปที่ร้านหัวใจพี่
คนครับเตรียมตัวนะฮะว่าจะแพ้ไหมทีมเรานะ
เฮ้ยมันมีตัวเดียวนะเว้ย ไหนวะ
เฮ้ยมันเล่นเก่งมากเลยหัวแตก
หัวใคร
หัวมันดาวไปแล้ว
เฮ้ยสุดยอดว่ะแชมป์ผมคนหนึงต้องกินมาลาแล้วนะครับ
ไปกันพี่แชมป์ไปเลยพี่
ไปด้วยไปด้วย
ไม่ใช่ยิงสไนเหรอหรือว่าอะไรวะ
ใช่ครับพี่นัดเดียวลูก
มองไม่เห็นเลยถ้าเราชนะหมดพี่ก็รอดอยู่ที่ความหวังพวกเราแล้ว
เฮ้ยไอ้โบ๊ทกิน
มารีบมาเร็วมา
สลิงอยู่ไหน สลิงอยู่ไหน
นี่หัวใจหนูโอ๊ยพี่แชมป์ไม่โดนอย่างนั้นดิ
ทุกคนกำลังจะชุบผมนะฮะ
เลือดกูหมดไปตอนไหนวะเนี่ย
โดดลงมาไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคพี่เกิดแล้วพี่
เฮ้ยมาแล้ว
ทีมมาแล้วครับ
เนี่ยผมอยู่ใต้เท้าพี่เลยตอนนี้
เอ๊ะกลางร่ม
เนี่ย
โอ๊ยไปกันพี่เราไปวงข่าวกันเถอะ
พี่มีของไหมพี่
ไม่มีเลยมีแต่หมัด
นั้นพี่ต้องไต่ขึ้นมาบ้านนี้พี่บ้าน
พี่มาเอาสกายที่ผมพี่มาเอาสกายที่ผม
เฮ้ยมีเหรอ
มีครับ
ไหน
มีผมยืนอยู่ในบ้านพี่ออกไปเมื่อกี้ครับ พี่นี่มีครับนี่
ตัวนี้มีสไน
มาแล้วไอ้ฉลามไฟ มารีบไปตามกินบอกไป เฮ้ยเจอพี่เจอคน
อะไรพี่
ไหนพี่
เจอคน
อ๋อไม่ใช่ไอ้กิน
อ๋อมาโถ แถวนี้มีคนฟาร์มไปแล้วเฮ้ยวงกำลังบีบหรือเปล่า
ใช่เราเดินเต้ยเลยเราเดิน
เฮ้ยพี่เข้าวงก่อนพี่ตอนนี้อยู่นอกวง
เข้าวงข่าวพี่เร็ว มันพี่
ดีแล้ว
นี่มี MP5 ไฟนะฮะทุกคน
มีส่วน AI ไหม
โอ้ตรงนี้คน
เฮ้ยมาดีนะพี่ปกตินี่ถือว่านานแล้วนะสำหรับเรา
เฮ้ยพี่โดนวงฆ่า
เฮ้ยพี่เดียว
พี่เร็วเร็วเร็วรีบรีบไต่เลยพี่
หยอกหยอก
วิ่ง
ยิงขู่ดิ
เฮ้ย
เรียก
เฮ้ยอีก9คนไม่แชมป์
เฮ้ยพี่ไอ้โบ๊ท
ไอ้แชมป์อีก9คน
กินแน่
มา
เข้าโรงงานเหรอหรือไม่เข้า
บายสลิงแล้ววู้
ไปพี่ไป
อีก9คนครับ
เฮ้ยชนะแล้วแหละเพราะว่าเรามี4เขามี5พี่
โอ้ย
แค่ขวัญชัยก็เก็บ3แล้ว
<laughs> เป็นการเล่นที่ตื่นเต้นนะครับทุกคน
เอาเรื่อง
เฮ้ย
อะไรพี่
เปล่าเปล่าเรียกขวัญกำลังใจ
ผมตกใจเฮ้ยมีคนยิงผม
โอ้ยโอ้ย
จริงปะเนี่ย
ยิงอยู่ทาง75พี่
โอเคนี่หนูกำลังไปขี่รถเหยียบตูดมันแป๊บหนึ่งพี่หนู
สะดุดอะไรเรา
นี่หนูจะไปเหยียบตูดมันแล้วไม่เป็นไรหนูจะไปเหยียบมันแล้ว
เฮ้ยให้ผมล่วง เดี๋ยวช่วยก่อนขวัญชัย
นี่หนูเหยียบมันตายแล้วนี่ไงตายไปซะ
ขวัญชัยเห็นพี่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวไปช่วย ไปช่วยก่อน
ไอ้กีนแทนที่จะมาช่วยกูมันขับรถไปทับเขา
ตายแล้ว หนูจะไปไล่เหยียบมันเอง
เฮ้ยเรา
อยู่ไหนวะอยากบวกด้วย
มันอยู่ข้างบนพี่ โอ้ยรถหนูพังชิบหายไปว่าชิบหายไปว่าตายห่าตายห่าโอ้ยหนูโดนลุมพี่หนูโดนลุม
เดี๋ยว เฮ้ยมันล่วงแล้วพี่
ไอ้จีนล่วง
โดนลุม
ไกล
โอเคปล่อยไอ้จีนตาย
ปล่อยตายไปมันไกลไปพี่
ลาก้อยเลยข้างบนสองพี่ข้างบนสอง
โอเคอีกแค่สองใช่ไหมเอออีกสองมันโอเคเราดักนี่เออมันกำลังมาใช่ไหม
ข้างบนสองข้างบนสอง ใช่มันกำลังมามันลงตรงเขาพี่ดักไว้เลย
ผมกลัวว่ามัน
เนี่ย ดักเขาอยู่
ผมกลัวว่า
รอ
ผมว่ารอดีกว่า
มันแม่งลูกซองพี่ระวังอ่ะ
นี่ไงยิงขู่ไปหนึ่งดอก
เดี๋ยวมันรู้ตำแหน่งเรา
อ้าวพี่สอนให้ผมมาห้าวเสมอไง
เดี๋ยวกูยิงเลย
เห็นไหม
ดักแถวๆนี้
หันขวานิดนึงพี่นั่นนั่นนั่นตรงอยู่ตรงน้ำพี่เลยพี่ ข้างล่างข้างล่างมันอยู่ข้างล่างพี่
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว เฮ้ยโอ้โหลูกซองจริงด้วยว่ะ เฮ้ยช่วยผมหน่อย
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยโดนยิงพี่โดนยิง
ขวามือขวัญใจ
พี่ตายแล้ว ไอพี่ขวัญแม่งโหดว่ะพี่เอกนี่ประโยชน์เลย แม่งเอ้ยกูไม่เห็นมัน
เฮ้ยสองตัวเฮ้ยขวัญ
เฮ้ยตัวเดียวไอ้ขวัญ
พี่ขวัญระวังมันอ้อมมาพี่ขวัญระวังมันอ้อมมา
ไอ้ขวัญ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้วอไอ้วอ
เฮ้ย เฮ้ยนั่นไงไอ้แชมป์ไอ้แชมป์ ใจเย็นมึงจะยิงหมดแม็กไม่ได้ ใจเย็นใจเย็น จะได้กินหรือไม่ได้กินนี่แชมป์แล้ว1-1
การวางไอ้วอลก็ไม่ได้แล้ว
หรือมันปั๊มยาอยู่อะพี่
ใช่ใช่ พี่ว่าชนะว่ะ
ไม่แพ้
ใช่ชนะแน่นอน
ผมรู้สึกว่าแพ้อะ
พี่ขวัญอ้อม
ขวามือ ขวามือพี่บอกมือ
เฮ้ย เฮ้ย
พี่ดิ
ข้างหลัง
ยิงกูยิงกูก่อนเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้วอลอ่ะ โอ้ยตายตาย
ทุกคนครับตอนนี้ตื่นเต้นกันจัดนะฮะ มาละอยู่ในใจแชมป์แล้วตอนนี้
ระวังลูกซองนะ เฮ้ย
โอเคครับ
โอ้ย1-1เองอะ
แพ้ครับผมทุกคน
มองไม่เห็นมัน
ไปดูบทลงโทษกันครับผม คือเมื่อกี้ให้เกือบชนะเราเกือบไม่ได้กินแล้วเว้ยแต่ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเรากินเพื่อแบบสร้างบาดแผลเราเจ็บปวดและใน EP หน้าเราจะเจ็บไหมวะ EP นี้เกือบชนะป่ะ EP ต่อไปเราจะชนะ EP ต่อไปกินขี้มูหลาด
โอ้ย
ไม่รอช้าครับบทลงโทษเฮ้ยแชมป์แต่ว่าทำดีนะเว้ยอีกแค่นิดเดียวเองแชมป์รอบนี้
เราไปปั่นกันในห้องน้ำได้ไหมพี่ แบบกินเสร็จแล้วอ้วกเลยอ่ะ
ไม่ได้
ขนลุก
ต้องกลืนนะ
ใส่ไก่ได้ไหมได้เป็นไก่มะระ
โอ้ย
ถ้าพร้อมแล้ว
สมูทตี้
อร่อย
ถูกใจเขาละ
ขนลุก
โอ้ย
เดี๋ยวหัวหน้ากินก่อน
เฮ้ย
คนละ5 เป๊ก
แล้วพวกนี้มันไม่กินผักด้วยไงประเด็น
มาต้องเกิน1 2 3
พี่กินผักไงมันเลยสบาย
เฮ้ย
พี่
เฮ้ย เฮ้ยยังไงวะ
กูจะอ้วกตามเลย
เฮ้ยผมจะอ้วก เดี๋ยว
แบบไม่ผู้กล้าต้อง
โอ้
ดู คือแม่งสุดจริงเลยมันสร้างบาดแผลจิตใจเราทุกคนดูน้ำตาผมไหลครับ มันคือน้ำตาแห่งความพ่ายแพ้คนต่อไป
พี่แชมป์พี่
เร็ว
เอาคนแรกแล้วดิ
โอ้แล้วมันไม่มีเย็นด้วยมันอุ่น
เดี๋ยวมันเยอะวะ
เป๊กแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย กินน้ำตามกินน้ำกินน้ำกินน้ำแป๊บนึงให้น้ำตาแตกก่อนโอ้ยดู มันกลืนแล้ว ไอ้กินมึงไปเตรียมน้ำมาไหม
มาคนต่อไปเลย
ว้ายเดี๋ยวมาดิ
เยอะไป มือมัน
มือลั่น
กินผักได้พี่มันกินน้ำทุกวัน
กลืนน้ำตามน้ำตามน้ำตาม
เฮ้ย
บอกแล้วได้อยู่ใจเย็นได้อยู่หน้ากูวะเนี่ย
เอายังไม่ถึงห้องน้ำเลย
มันทางอื่นมาอม
ขนลุก
ตอง
พี่ผมโอ้โหไม่กินผักด้วยผักชีผมยังไม่กินเลย
Enjoy ครับ baby
ไปตองลุย
ตื่นเต้นกว่าเจนท้าผีอีกผมว่าผมอ้วกแน่
ทุกคนหลบกันหมด
เพราะผมไม่กินผัก นี่ไม่ได้ acting ไงผมจริงนะผมกลัว
พี่กู acting กันน้ำตาไหลเอง
3 2
1ไป โอ้ย ไหวเปล่า
ถุง
อย่าอมนาน
เดี๋ยว
อมนานมันจะติดรถกั้นใจกั้นใจกั้นใจ
เฮ้ยป่วยรถกู
กั้นใจดิ
ไม่เลยครับเลยกู
ลองไหวไหมไม่ใช่มาลาแล้วแหละที่ออกมาอย่างเดียว
ผมกินผักอยู่แล้ว
เอาเหรอ
ใช่
แก้วนึงเลยพี่ทั้งนั้น
เฮ้ยเดี๋ยว
เอ้า
ให้พูดอีกทีนึง
ไม่บอกไอ้กินไหมไอ้โบ๊ทเอ้ยเมื่อกี้คนดูบอกผมกินผักอยู่แล้ว
ใครพูด
ตองไอ้โบ๊ทกินขนาดนี้
โอ้ยตาใครพูดห้ามพูดนะคราวหน้า
กินเลยกิน
เฮ้ยมันเปิด
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
มาทุกคนครับรอบนี้ไอ้โบ๊ทอยู่ได้ไอ้พวกนี้อยู่ไม่ได้ บอกเลยครับ EP ต่อไปกินขี้มูหลานนะ ยอก EP ต่อไปจะกินอะไรรอดูนะครับห้ามแพ้อีกนะครับทุกคนนะเจอกันพี่หน้าสวัสดีครับ